เจ้าชายโลกิคือใคร เรื่องราวภูมิหลังของเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันกับพวกเราที่ช่อง Shinobi Rising กันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ภายในเนื้อเรื่องมังงะ ONEPIECE เนี่ยได้มีการเปิดเผยตัวละครเจ้าชายโลกิออกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ถึงเวลาอันสมควรที่ช่องของเรานั้นจะมาสรุปประวัติและเรื่องราวต่างๆของเขากันสักทีนะครับ ซึ่งภายในคลิปนี้ผมก็จะทำการรวบรวมเรื่องราวและภูมิหลังของเจ้าชายโลกิทั้งหมดเท่าที่ได้มีการเปิดเผยออกมาให้พวกเราได้รับรู้กันภายในเนื้อเรื่อง และนำมาสรุปเอาไว้ที่คลิปนี้คลิปเดียวเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากในอนาคตมีการเปิดเผยเรื่องราวของเขาเพิ่มเติมอย่างไรแล้วก็เพื่อนๆสามารถช่วยกันเสริมและเพิ่มเติมได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ หรือถ้าหากผมลืมใส่ข้อมูลส่วนไหนของเขาไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถแชร์กันได้อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้แน่นอนว่ามีเนื้อหาที่เป็นสปอยอยู่นะครับ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่อยากโดนสปอยเนี่ยก็สามารถเก็บคลิปนี้ไว้แล้วมาตามดูกันทีหลังได้เลยนะครับ เอาล่ะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เจ้าชายโลกิหรือเจ้าชายแห่งเกาะเอลบาฟเป็นเจ้าชายผู้ปกครองของเผ่าคนยักษ์และถือได้ว่าเป็นลูกชายของกษัตริย์คนก่อนหน้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายในสมัยเด็กๆเขามักจะถูกเรียกว่าเป็นเจ้าชายต้องสาปและเป็นเด็กเปรตที่มีสติไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เขาได้อุทิศตนเองให้แก่ความมืดและลงมือสังหารพ่อของเขาที่มีนามว่าฮารันหรือก็คือกษัตริย์แห่งเกาะเอลบัฟคนก่อนด้วยเหตุผลที่ว่าเขาต้องการที่จะแย่งชิงและกินผลปีศาจในตำนานซึ่งเป็นผลปีศาจที่เป็นที่เล่าขานกันมามากภายในเกาะเอลบาฟจนเมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้เจ้าชายโลกิก็ได้โดนลงโทษและถูกตรึงกางเขนเอาไว้เขาเคยคิดที่จะพยายามหลบหนีครับแต่เหล่านักรบเอลบัฟทั้งหมดก็ได้พยายามร่วมมือกันจับเขาไว้ในที่สุดนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าพลังและความสามารถของเจ้าชายโลกินั้นก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่อีกเช่นเคยครับชื่อของผลปีศาจประเภทของผลปีศาจหรือแม้กระทั่งพลังที่แท้จริงของมันเองภายในเนื้อเรื่องณปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลใดๆออกมาสักเท่าไหร่เลยครับคาดว่าในอนาคตอีกไม่กี่ตอนข้างหน้าก็จะได้ทราบกันแล้วนะเผ่าคนยักษ์หลายคนในเรื่อง ONEPIECE มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ้าชายโลกิคือความอัปยศแห่งเกาะเอลบาฟและมองว่าเขาเป็นคนที่ชั่วร้ายและอันตรายมากๆเขามีความคิดที่รุนแรงบ้าคลั่งและต้องการที่จะทำลายล้างทุกสิ่งถ้าหากว่าเขาถูกปล่อยตัวออกไปได้ล่ะก็ไม่ใช่เกาะเอลบาฟที่จะถูกทำลายแต่โลกทั้งใบก็จะถูกทำลายลงไปด้วยเช่นกันครับแม้กระทั่งตัวของเจ้าชายโลกิเองเขาก็ยังขนานนามให้กับตนเองว่าเขาคือเทพพระอาทิตย์ผู้ที่จะทำลายล้างโลกทั้งใบให้สิ้นสุดลงซึ่งประโยคนี้เขาได้กล่าวกับลูฟี่เอาไว้ในมังงะ ONEPIECE ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ โดยจะเป็นเหตุการณ์ที่ลูฟี่ได้เข้าไปเจอเขาถูกตรึงพันธนาการเอาไว้ที่วอลแลนด์อาณาจักรนักรบแห่งเกาะเอลบาฟซึ่งในอดีตเคยเป็นมหาอำนาจของโลกที่เต็มไปด้วยสงครามครับและถ้าหากยังมีใครจำกันได้ครับเผ่าคนยักษ์ยังเป็นเผ่าที่บูชาเทพพระอาทิตย์อยู่ด้วยย้อนกลับไปใน ONEPIECE มังงะตอนที่ แปดร้ ร้อยหกสิบหก เป็นตอนที่แสดงให้พวกเราได้เห็นถึงวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของเผ่าคนยักษ์ โดยในเกาะเอลบัฟนั้นจะมีการเฉลิมฉลองเทศกาลเหมายัน ซึ่งเป็นเทศกาลที่ฉลองการดับสูญและการเกิดใหม่ของพระอาทิตย์ โดยในเทศกาลเหมายันนี้ ทุกคนจะต้องอดอาหาร และไม่สามารถกินอะไรได้เลยนอกจากน้ำเปล่าเป็นระยะเวลาทั้งหมด สิบสอง วัน ซึ่งคนแก่แถวบ้านผมเนี่ยมักจะเรียกวันเหมายันนี้กันว่าวันตะวันอ้อมข้าว ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีใครเคยได้ยินคำนี้มาก่อนไหมครับ มันจะเป็นวันที่มีกลางวันสั้นที่สุด และมีเวลาช่วงกลางคืนที่ยาวนานที่สุดในรอบปี และเมื่อผ่านไป สิบสอง วันที่ความมืดมิดผ่านไป แสงส่องสว่างของพระอาทิตย์ก็จะนำพามาซึ่งไออุ่นให้แก่ชาวเอลบัฟกันอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นพวกเขาจึงมักที่จะพึงระลึกรู้สึกขอบคุณ และซาบซึ้งถึงพระคุณของดวงอาทิตย์อยู่เสมอ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มักจะสะท้อนให้เห็นถึงแรงศรัทธาของชาวเอลบัฟต่อเทพพระอาทิตย์ และการบูชาเทพพระอาทิตย์อย่างเห็นได้ชัด ประกอบกับในสมัยก่อน ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์หรือเจ้าชายจากประเทศไหนก็ตามนะ ส่วนใหญ่แล้วประชาชนก็มักจะนำผู้นำหรือผู้ปกครองสูงสุดของพวกเขาไปผูกโยงกับเทพเจ้าที่พวกเขาบูชาอยู่เสมอ นี่ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่สอดคล้องกับการที่เจ้าชายโลกิขนานนามว่าตนเองเป็นเทพพระอาทิตย์ หรือไม่ก็เขาอาจจะมีพลังและความสามารถอะไรบางอย่างจากผลปีศาจที่เขาสังหารพ่อของตนเองเพื่อแย่งชิงมา มีความคล้ายกับหรือเกี่ยวโยงกับเทพพระอาทิตย์นิกะในตำนานก็ได้เช่นเดียวกันครับเอาจริงๆผมชอบตอนที่ลูฟี่เข้าไปเจอกับเจ้าชายโลกิครั้งแรกมากเลยนะครับ พอตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ได้มีการปล่อยออกมานั้น หลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้เจ้าลูฟี่เนี่ยมันจะต้องปล่อยเจ้าชายโลกิให้เป็นอิสระแน่นอนนะครับ <laughs> ทำเอาผมนี่หามากๆเลยนะ แต่ในทางกลับกันเนี่ย ถ้าหากโซ่ตรวนอันนั้นที่พันธนาการเจ้าชายโลกิเอาไว้ มันเป็นโซ่ตรวนที่ทำมาจากหินไคโล เหมือนกับกุญแจมือที่พวกทหารเรือชอบใช้จับผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจ ก็อาจจะไม่สามารถปลดปล่อยเขาออกมาได้นะครับและเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ายังไงกันบ้าง ลูฟี่จะปล่อยหรือไม่ปล่อยเจ้าชายโลกิออกมากันแน่ มาคอมเมนต์เดากันแบบสนุกๆได้เลยนะครับนอกจากนี้ครับ ถ้าหากอ้างอิงข้อมูลจากใน One Piece Fandom แล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเจ้าชายโลกินั้นมีอายุประมาณ หกสิบสาม ปีครับ ถ้าเปรียบเทียบกับอายุของมนุษย์แล้ว ว่ากันว่าเขาน่าจะมีอายุราวๆ ยี่สิบเอ็ด ปีนี่เองครับ ซึ่งพอดูจากรูปลักษณ์ภายนอกของเขาที่ได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วนั้น เขาก็ยังดูหนุ่มและยังดูวัยรุ่นอยู่พอสมควรเลยนะรูปร่างหน้าตาของเจ้าชายโลกิเขาก็จะมีผมที่ยาวอย่างเห็นได้ชัดครับ เป็นผู้ชายไว้หนวด ถูกตรึงพันธนาการด้วยโซ่ตรวนเส้นใหญ่ และมีผ้าปิดตาเอาไว้ คำถามต่อมาก็คือ เจ้าชายโลกิปิดตาเอาไว้ทำไมครับ เขาปิดตาของตัวเอง หรือว่าเผ่าคนยักษ์ได้ปิดตาของเขาเอาไว้ มันเป็นเพียงแค่ character ของตัวเขาเองหรือเปล่า หรือมีเหตุผลอื่นๆแอบแฝงอยู่พลังความสามารถของเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับดวงตา หรือการมองเห็นหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ คงต้องรอดูกันต่อไป แต่ถ้าเรามีการอ้างอิงจากตำนานของเทพนอสแล้ว เราจะพบได้ว่ามันก็จะไปสอดคล้องกับเหตุการณ์หนึ่งที่ตัวของโลกิได้ถูกรับโทษ เนื่องจากสาเหตุการฆาตกรรมที่เขาได้ก่อเอาไว้ การรับโทษในครั้งนี้ทำให้เขาต้องถูกพันธนาการบนหินด้วยการใช้เครื่องในของลูกชายตนเองกับภรรยาคนแรกจากนั้นก็จะนำงูพิษมาพันไว้ที่ต้นไม้บริเวณเหนือหัวของเขาเพื่อให้พิษจากเขี้ยวงูค่อยๆหยดใส่เข้าไปเรื่อยๆว่ากันว่าดวงตาของเขาก็จะได้รับพิษจากเขี้ยวงูหยดใส่เข้าไปที่ตาระหว่างการถูกคุมขังดังกล่าวด้วยเช่นกันครับโลกิได้รับความทรมานจากพิษของงูจนดิ้นทุรนทุรายส่งผลให้มีความเชื่อของชาวนอสที่ว่าการดิ้นไปดิ้นมาบนก้อนหินของโลกินั้นคือสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวนั่นเองครับการลงโทษโลกิในครั้งนี้ได้สร้างความบาดหมางให้กับเผ่าพันธุ์ยักษ์และเหล่าทวยเทพอย่างมากมายโลกิเขาก็เป็นคนที่มาจากเผ่ายักษ์เช่นกันครับก่อนที่โลกิจะหลุดพ้นจากบทลงโทษในครั้งนั้นเขาได้ประกาศกล้าวเอาไว้ว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นเมื่อไหร่เขาจะเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างเผ่าพันธุ์ยักษ์อย่างแน่นอนต่อมาเมื่อโลกิพ้นจากการพันธนาการเป็นที่เรียบร้อยแล้วศึกมหาสงครามแร็กนาร็อกครั้งใหญ่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นจริงๆครับนอกจากนี้หากเราดูจากลักษณะท่าทางของเขาในตอนที่เขาได้มีการพูดคุยกับลูฟี่ประกอบกับคำบอกเล่าต่างๆของผู้คนในเผ่าคนยักษ์ที่ได้กล่าวเอาไว้ว่าเจ้าชายโลกินั้นเขาเป็นคนที่มีสติไม่ค่อยจะดีหน่อยๆก็น่าจะเป็นความจริงตามที่หลายคนเขาว่ากันไว้นะครับเพราะลักษณะท่าทางของเขาเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตในมังงะแล้วเหมือนกับจะมีลิ้นห้อยออกมาจากปากอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่เอ่ยปากพูดเลยซึ่งตัวผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าในอนิเมะจะมีการทำแอนิเมชันออกมาแบบไหนกันแน่นะครับยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าสรุปแล้วเจ้าชายโลกินั้นจะเป็นคนนิสัยยังไงกันแน่นะอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเลยก็คือหากเราอ้างอิงจากเนื้อเรื่องที่ผ่านๆมานั้นเราจะเห็นได้ว่าพวกเราเหล่าคนอ่านเนี่ยมักจะโดนแกล้งกันอยู่เสมอเลยใช่ไหมล่ะครับระหว่างเงาของตัวละครที่ได้มีการปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องผ่านการบอกเล่าของตัวละครต่างๆอีกทีกับรูปร่างที่แท้จริงของตัวละครตัวนั้นๆที่ได้มีการเฉลยออกมาในเนื้อเรื่องภายหลังมันก็มักที่จะมีรูปร่างลักษณะที่ไม่ตรงกันสักเท่าไหร่เลยใช่ไหมล่ะครับอย่างตัวของเจ้าชายโลกิเองนี่ก็มีความแตกต่างกันเยอะมากเลยนะไม่รู้ว่ามีใครสังเกตเหมือนกับผมบ้างหรือเปล่าครับแต่เอาจริงๆเรื่องแบบนี้เราก็สามารถมองได้สองมุมมองเลยนะครับคือหนึ่งมันเป็นเพียงการนึกภาพของเจ้าชายโลกิผ่านมุมมองของตัวละครต่างๆที่จินตนาการขึ้นมาเท่านั้นและสองครับเป็นแผนของอาจารย์โอดะที่ตั้งใจจะแกล้งเราด้วยภาพเงาที่แตกต่างจากรูปร่างที่แท้จริงนั่นเองซึ่งผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอกนะครับแค่หาเรื่องมาชวนคุยไปเรื่อยนะ <laughs> เรามาดูในเรื่องความรักกันบ้างดีกว่าครับย้อนกลับไปใน ONEPIECE มังงะตอนที่ ห้าร้อยห้าสิบแปด ภายในตอนนี้ได้มีการเปิดเผยออกมาว่าเจ้าชายโลกิแห่งเกาะเอลบาฟได้เกิดการตกหลุมรักกับหญิงสาวที่มีชื่อว่าโลล่าหรือก็คือลูกสาวคนที่ ยี่สิบสาม ของบิ๊กมัมตั้งแต่แรกเห็นเข้าอย่างจังเลยซึ่งแน่นอนว่าตัวของบิ๊กมัมเองก็ค่อนข้างที่จะดีใจมากครับที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเพราะอย่างที่เรารู้กันดีบิ๊กมัมเคยสร้างวีรกรรมร้ายแรงเอาไว้มากมายเมื่อในอดีตส่งผลให้เธอกับเผ่าคนยักษ์ไม่ค่อยที่จะถูกกันสักเท่าไหร่ถ้าหากว่าลูกสาวของเธอได้แต่งงานกับเจ้าชายแห่งเกาะเอลบาฟผู้ปกครองสูงสุดของเผ่าคนยักษ์ได้แล้วก็มันก็คงจะดีไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับเพราะความสัมพันธ์ของพวกเขาอาจจะสามารถกลับมาคืนดีกันได้อีกครั้งหนึ่ง อีกทั้งยังได้กองกำลังของเผ่าคนยักษ์ที่ว่ากันว่าเป็นกองกำลังทหารนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอีกด้วยแต่ในท้ายที่สุดแล้วโชคก็ไม่ค่อยเข้าข้างสักเท่าไหร่ครับเจ้าชายโลกิแห่งเกาะเอลบัฟตกหลุมรักสาวเป็นครั้งแรกและดูเหมือนว่าจะเป็นการอกหักครั้งแรกของเขาด้วยเช่นกันเพราะโลล่าดันหนีการแต่งงานไปซะก่อนและไม่ได้ตอบรับความรู้สึกของเจ้าชายโลกิแม้แต่น้อยเลยครับทางด้านบิ๊กมัมที่อยากจะให้งานแต่งงานดำเนินต่อไปได้เธอจึงได้ให้น้องสาวฝาแฝดของโลล่ามาสวมรอยเป็นตัวแทนของโลล่าซะเองซึ่งแน่นอนว่าก็โป๊แตกครับฝั่งของเผ่าคนยักษ์รู้เรื่องราวความจริงทั้งหมดส่งผลให้ความบาดหมางระหว่างบิ๊กมัมกับเผ่าคนยักษ์ดันทวีคูณเพิ่มขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวและอาจจะทำให้ไม่สามารถกลับมาปลองดองได้อีกเหมือนอย่างที่คาดหวังเอาไว้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเจ้าชายโลกิคือใครเป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อมูลประวัติและภูมิหลังต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเจ้าชายโลกิเท่าที่ผมนำเสนอไปซึ่งถ้าผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนกันไปเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาชี้แนะกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับแน่นอนว่าภายในอาทิตย์หน้านี้อาจารย์โอดะจะต้องปล่อยข้อมูลเจ๋งๆเกี่ยวกับตัวของเจ้าชายโลกิออกมาให้พวกเราได้อ่านได้ชมกันเพิ่มเติมอย่างแน่นอนครับเพราะในมังงะ ONEPIECE ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นี้ดันทิ้งเนื้อเรื่องให้ค้างคาใจไว้ตรงที่ลูฟี่ได้พบเจอกับเจ้าชายโลกิกันแบบพอดิบพอดีเลยส่วนตัวผมเองก็แทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วครับยิ่งเนื้อเรื่องมันเข้าใกล้ช่วงโค้งสุดท้ายของตอนจบ ONEPIECE ด้วยเนี่ยทำเอาผมอยากรีบอ่านมากๆเพราะอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครภายในเรื่องว่าจะมีจุดจบแบบไหนหรือเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้างสุดท้ายก่อนจะจากกันไปครับผมก็อยากที่จะขอฝากคลิปที่มีชื่อว่าเกาะเอลบัฟคืออะไรที่ช่องของเราได้เคยทำกันเอาไว้ด้วยหากใครที่ยังไม่ได้รับชมเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับเพราะมันเป็นเรื่องราวที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันแบบพอดิบพอดียังไงก็ขอฝากทุกๆคนเอาไว้ด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับเฮ้อ ถ้าเกิดว่าในคลิปนี้มีข้อมูลส่วนไหนที่ผมผิดพลาดไปบ้างผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถเสนอแนะและติชมกันเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์กันเลยครับ ซึ่งถ้าหากใครที่ชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราสามารถทำคลิปดีๆแบบนี้กันต่อไปได้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนเราเนี่ยก็สามารถสมัครเป็น Membership หรือ Super Thanks กันเข้ามาได้ เราก็จะมีคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนใคร มีอีโมจิปั่นๆแบบนี้ให้ได้เอามาใช้คอมเมนต์กันในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่อง Movie Level ทู เป็นอีกหนึ่งช่อง YouTube ที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของภาพยนตร์และซีรีส์ ใครที่เป็นสายนี้ก็สามารถเข้ามาติดตามรอกันเอาไว้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ